ฉันเตรียมแจ้งเกิดในโซเชียลแล้ว พวกหล่อนนะต้องอิจฉาฉัน แจ้งเกิด พริกน้อยมากเลยอ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ใส่หมดเลย มองฉันด้วยความริษยา อิจฉาฉันละสิ ทำไม่ได้แบบฉันละสิ <laughs> ฉันเด่น ฉันสวย ฉันคือความสวยของโลกใบนี้
ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ เอาของกินมาเล่นอย่างเงี้ยได้ไง ไม่งามเลย
เปล่านะคะครู หนูเอามากินจริงค่ะ
นี่ไงครูยังเห็นเต็มชามอยู่เลย กิน กินเดี๋ยวนี้ กินเข้าไป
คอยดูนะ ฉันจะเป็นดาว TikTok คนใหม่ ใครๆ ก็ต้านความดังฉันไม่อยู่
ใช่ หล่อนมันเลิศ หล่อนมันเด่น หล่อนมันสวยที่สุดเลยแหละจีนี่ แหกตาดูสิ